สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ เค เค เอช ซี อย่างเคยนะครับกับช่วง Quiz of HON นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะที่ห่างหายกันไปยาวนานเลยนะฮะ แล้ววันนี้เราจะมาทำการเฉลย Quiz of HON จากรอบที่แล้วก่อนเลยนะกันนะครับอ่าและนี่ก็คือคำใบ้นะฮะภาพปริศนาทั้งหมด สาม แผ่นป้ายนะครับ จากรอบที่แล้วนะฮะเรามาทายกันดูว่าจะเป็นฮีโร่อะไรกัน และคำตอบนะฮะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนั่นก็คือฮีโร่ตัว E นั่นเองนะครับ หรือที่ใครเรียกกันว่าแบมเบอร์นั่นเองนะฮะเป็นฮีโร่ที่อาจจะลืมกันไปแล้วหลายๆคนไม่เคยหยิบกันมาใช้เลยนะครับอันเป็นฮีโร่ที่หลงลืมนะฮะอ่าขอแสดงความดีใจกับผู้ที่ตอบถูกด้วยนะฮะส่วนเรื่องเอ่อคลิป top five หรือคลิปต่างๆ นี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาในการทำเท่าไหร่ แต่สัญญานะครับว่าจะเอากลับมาทำเหมือนเดิมให้เร็วที่สุดนะฮะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดู Quiz of HON สำหรับวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ และสำหรับ Quiz of HON ในวันนี้นะครับ เรากลับมาพบกับเอ่อ Quiz of HON ในหมวดคุณสมบัตินั่นเองนะครับ เราจะเพิ่มความยากนิดนึงนะฮะหรืออาจจะเป็นตัวช่วยที่เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับ ในวันนี้เรามีทั้งหมด ห้า choice นะครับ ห้าคำใบ้มาให้ทายกันนะครับเรียกได้ว่าอาจจะง่ายขึ้นก็ได้เนาะคำใบ้มันเยอะขึ้นอ่ะเนาะนะครับถ้ายังไงจะยากจะยากหรือจะง่ายเรามาชมกันเลยดีกว่านะครับคำใบ้ที่หนึ่งนะฮะผมขอเปิดเป็นหมายเลขหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ เปิดเรียงเลยแล้วกันหนึ่งถึงห้านะฮะหมายเลขแรกนะครับหมายเลขหนึ่งครับคำใบ้ที่หนึ่งครับ เป็นฮีโร่ที่มีความสามารถในการ slow นะฮะคำใบ้แรกมาแล้วนะครับ แต่พูดได้เลยนะครับว่าค่อนข้างกว้างเนาะยังยังตอบไม่ได้อะเรียกว่าค่อนข้างยากอยู่นะครับเรามาดูคำใบ้ที่สองกันนะฮะคำใบ้ที่สองบอกว่า และมันยังมี skill ที่ทำให้ติดสถานะ stun ได้อีกด้วย นอกจาก slow แล้วเนี่ยนะครับยังสามารถทำให้ stun ได้ด้วยนะฮะโอ้เรียกได้ว่าเออก็บีบเข้ามาอีกหน่อยนึงเนาะแต่ก็ยังกว้างอยู่นะครับ เรามาดูคำใบ้ที่สามต่อเลยแล้วกันนะครับคำใบ้ที่สามบอกว่าไอฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ฮีโร่สาย strength นะ แล้วมันเป็นฮีโร่ตีไกลด้วยนะครับ เน้นว่าตีไกลนะฮะคำใบ้มาแล้วทั้งหมดสามคำใบ้นะครับ เรียกว่าเออค่อนข้างเหลือน้อยแล้วเนาะบีบได้เยอะละ เรามาดูต่อที่คำใบ้ที่สี่เลยแล้วกันนะครับคำใบ้ที่สี่ครับ มี skill กดใช้ทั้งหมดถึงสี่ skill นะฮะหมายถึงเอ่อ skill ในคีย์บอร์ดเนี่ย Q W E R เนี่ยนะครับ กดใช้ทั้งหมดเลยนะฮะไม่มี skill ติดตัวเลยนะครับอ่าเรามาดูคำใบ้สุดท้ายกันแล้วกันนะฮะคำใบ้ที่ห้าครับคำใบ้สุดท้ายบอกว่า เป็นที่นิยมมากในการออก พี เค หรือโพธคีหรือภาษาบ้านๆที่ใครๆเรียกกันว่าบิงนั่นเองนะครับฮีโร่ตัวนี้นิยมออกบิงด้วยนะฮะ เออและนี่คือทั้งหมด ห้า คำใบ้นะครับ จาก Quiz of HON ในรอบนี้นะฮะอ่าน้องๆทางบ้านนะครับ ลองวิเคราะห์กันดูนะครับ และ พิมพ์คำตอบที่มั่นใจเอาไว้ใต้คลิปนี้ แล้วเราจะมาทำการเฉลยกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ see you เจอกันครับ